มาค่ะ ถึงที่พักเราแล้ว มา มารีวิวที่พักเรา อีกู คอฟฟี่ฟาร์ม นี่จะเป็นประมาณนี้มีเป็นไร่กาแฟ ไร่กาแฟของเขาเลยนู่น ตากคั่ว บดทุกอย่าง นู่นห้องเราอยู่ห้องหนึ่ง เป็นฟาร์ม เดี๋ยวพาเดิน ดู เดี๋ยวอันนี้เป็นน้ำ น้ำไหล เสียงธรรมชาติมากๆ อันนี้ น่าจะเป็นที่ แบบ ทำพิซซ่าหรือเปล่า พิซซ่า พิซซ่าเตาถ่าน นะคะ รู้สึกยังมีความร้อนๆอยู่นะ เนี่ย มีเต็นท์ อันนี้ไม่รู้ ใคร พักหนุน คือทางเข้ามาเป็นทางลูกรังอะค่ะ เป็นประมาณว่า ธรรมชาติสุดๆ ขอบอก เนี่ย ดูดิ เดี๋ยว ดู พูดไปก็เนาะ นู่น อ่ะ มาวิ่งเทรลทั้งทีก็ต้องพักที่เทลเทลหน่อย <laughs> ที่ป่าป่าที่แบบ สวนสวนแต่ว่าห้องน้ำน่ากลัวเฮ้ย เออ แอบ นี่ไง ห้องน้ำ เดินไปดูหน่อยก็ได้ มันอยู่ในไม้ไผ่ อ่า รีวิวไป นี่ค่ะ ขอเข้าหน่อยนะคะ ขอเข้าหน่อยนะคะ อู้ ประมาณนี้เลยนะ ไป ไปต่อ อากาศดีมาก ไม่รู้ว่าตอนเช้าจะกี่องศานะ เขาบอกว่า ต่ำสิบแปด ต่ำกว่าสิบแปด จะจริงไหมเอ่ย รอดูกันดีกว่า บาย เข้าห้องพักก่อนค่ะ